คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้นะไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับเกม Jurassic Kingdom หรือเกมไดโนเสาร์ของค่าย PG นะเพื่อนๆ วันนี้พกทุนมา 100 บาท เดี๋ยวเราจะมาปั่นเกมไดโนเสาร์ทุน100กันนะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าทุน100นี่ไก่โอ๊กจะรอดไม่รอดนะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เริ่มต้นที่ bet 5 บาทก่อนเลยเด้อ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้ร้อนกันบ้างหรือเปล่านะไก่โอ๊กร้อนมากเลย อากาศก็ร้อนหัวก็ร้อนนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ ทรงทำท่าจะดีนะเพื่อนๆนะ อุ้ยวายอุ้ยวายมา10มาวายคู่มาอย่างนี้ยังไง อุ้ยพากผิดพากถูกนะพูดผิดพูดถูก โอ้โหเงินรางวัล super mega 300 บาทกับอีก25 สตางค์เพื่อนๆ ไหลช็อตเดียวนะบวกมา300จากทุนเติมแรก100นะเอาแล้วก็เข้า free game ไปเป็นที่เรียบร้อย อะไรกันเนี่ย scatter 5ตัวมาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันจะแตกไปเท่าไหร่ ได้หมุนฟรีมาเพิ่ม1หมุนจ้า เดี๋ยวว่าเข้า free game เร็วอย่างนี้เกลือแน่นอนเลยเกมไดโนเสาร์ของเรา โอ้โห ยังไม่ได้เงินสักกระบาทเลยเพื่อนๆ โอ้โหได้หมุนฟรีมาเพิ่ม3หมุนนะ มาไปกันต่อโอ้ตอนนี้เริ่มต้นคูณ7แล้วนะ คุณจะได้เงินมา45 บาท เอา โอเค โอ้เริ่มต้นคูณ12ยังไง คูณ13ยังไง คูณ14โอ้ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1จ้า คูณ15แล้วนะ คูณ16กับหมุนสุดท้ายเขาจะแถมหรือเปล่าโอ้โหแล้วก็เรียบร้อย จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้เงินรางวัลรวมมา65 บาทกับอีก75 สตางค์ สงสัยจะเข้าฟรีเกมเร็วเกินไปนะแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆจะได้มากได้น้อยก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะพอเราปั่นเข้าฟรีเกมเองเราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ ยังไงจังหวะนี้ยังไงมาหรือเปล่า และก็เรียบร้อย มาเดี๋ยวไปลุ้นกันฟรีเกม bet 10นะเพื่อนๆแกบอกว่าวันนี้ปั่นเข้าฟรีเกมไม่ยากนะสำหรับเกม Jurassic Kingdom นะแต่เข้าแล้วจะแตกหรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ ช่วงนี้ดวงไก่องไม่ค่อยมาเลยนะปั้นไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลย โอ้โห และไม่ไหลต่อละพี่ หมุนฟรีเพิ่ม1จ้า2หมุนสุดท้ายของเราอะ ยังไง โอ้ หมุนสุดท้าย ยังไง โอ้สุดท้ายและท้ายสุดนะจ๊ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้เงินรางวัลรวมมา166 บาทโอ้หัวจะปวดเพื่อนๆ เข้าฟรีและไม่แตก หนีขยับเบ็ดหนีเลย ไปเบ็ดยี่นะ โอ้วายมาช่วยชีวิตจังหวะนี้ โอ้ย เขายังชั่วนะ ได้เงินรางวัลก้อนโตมา496 บาทจ้าโอเค โอ้โห ค่อยขยับขึ้นมาหน่อยนะ เมื่อกี้อยู่กับที่เลยไม่ไปไหนมันเอาแล้วก็เข้าฟรีเกมไปเป็นที่เรียบร้อย มัวแต่บ่นมัวแต่ลุ้นนะมาเดี๋ยวมาลุ้นกันฟรีเกม bet ยี่แตกหรือเปล่า ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1หมุนจ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ สำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็กดให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักของไก่โอ๊กกันด้วยนะเพื่อนๆจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไก่โอ๊กลงนะจ๊ะ2หมุนสุดท้ายได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1นะ3หมุนสุดท้ายของเราสุดท้ายจริงหรือเปล่า ไม่จริงนะหมุนฟรีมาเพิ่มอีก1ตอนนี้เริ่มต้นคูณ9แล้วนะแต่ยังไม่มีตัวจ่ายเลยเพื่อนๆตอนนี้เริ่มต้นคูณ10ยังไง สุดท้ายว่ายังไง แถมนิดหน่อยนะเอาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1นะ โอ้ยสุดท้ายของจริง จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้เงินรางวัลรวมมา288 บาท โอ้ยยังไงวะเนี่ยไดโนเสาร์เลือกเกมผิดชีวิตเปลี่ยนนะโอ้โห มาเราไปกันต่อนะเพื่อนเราต้องสู้โอ้โหอยากซื้อฟรีเกมมาเดี๋ยวขอหาเงินเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยนะเพื่อนๆหาทุนซื้อฟรีดีกว่า ปั่นเข้าเองไม่แตกไม่แจกไม่จ่ายเลย อุ้ยวายมาอย่างนี้ยังไง แล้วยังไหลเคต่ออุ้ยสุดแถวยังไงครับ โอ้ยแล้วก็เรียบร้อย โอ้ยเงินรางวัล super mega สะ 2,300 อีก32 บาทนะโอ้โหหูตาลายไหลช็อตเดียวบวกมา 2,000 กว่านะเพื่อนๆโอ้ทำเป็นเล่นไปอะ มา เดี๋ยวพี่โอขออนุญาตเช็คก่อนนะจ๊ะ สุดท้าย ซื้อเป็น40แล้วกัน เดี๋ยวเกลจะวัดดวงไปเลยนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้เรามีอยู่ 3,000 กว่านะเกลจะซื้อฟรี bet 40นะไม้ 3,000 วัดกันไปเลยไม่รุ่งก็ร่วงนะ ไม่ต้องเสียดายไปนะถ้ารอบนี้เราขิดเราไม่รอดนะเราก็ขาดทุนแค่100 เดียวเพราะเราเติมแรงมาแค่100อุ้ย scatter กี่ตัวนี่มองไม่ทันนะ สาธุแตกหน่อยเถอะมาเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันซื้อฟรีนี้จะแตกหรือเปล่านะ ยังไง ไม้นี้ 3,000 นะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ขอทุนคืนก่อนเลยนะ เอแถวแรกอุ้ยสวยงามขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะ ยังไงขอทุนคืนขาดอีก 2,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆนะ โอ้ยเคเกือบสุดแถวยังไงโอ้โหไม่ไหลต่อเลยนะ ไม่คอมโบเลยแตกรอบเดียวเราก็หยุด โหเหลืออยู่ ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1นะ ตอนนี้เราต้องการทุนคืนก่อนเลยนะเพื่อนนะขาดอีกประมาณเท่าไหร่อ่ะ500กว่าบาท ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก1จ้าโอ้ตอนนี้เริ่มต้นคูณ14แล้วนะ มาได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก2เริ่มต้นคูณ16นะขอแบบเต็มกระดาน เต็มจอ เต็มคาราเบลโอ้โหได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก2นะ มาขอช็อตเดียวเท่านั้น โอ้ตอนนี้คูณ19แล้วนะเพื่อนๆมาตัวไหนเข้าก็แตกนะขอแค่มีตัวจ่าย เงินรางวัลก้อนโต912บาทจ้าเพิ่งจะได้เงินรางวัลก้อนโตนะตอนนี้เราได้ทุนคืนมาเรียบร้อยแล้วนะบวกกำไรนิดหน่อยอ่ะหมุนสุดท้ายคูณ21นะเพื่อนๆแถมหรือเปล่าโอ้โห อะไรวะเนี่ย สุดท้ายและท้ายสุดนะได้เงินรางวัลรวมมา 3,700 อีก30 บาทโอ้ยบวกมา700นะเพื่อนซื้อฟรีไม้ 3,000 โอ้โหหัวจะปวด ไปขออีกสักรอบแล้วกัน วัดกันไปเลย แตกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะไปให้สุด โอ้ยเสียดาย อีแรงแถว2ไม่มีนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็เข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะก็จะมีทั้งกลุ่มอัปเดตเกมแตกนะแล้วก็ทางเข้าเว็บในกลุ่มนะสมาชิกในกลุ่มก็จะมาพูดคุยจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเกมแตกกันตลอดเวลาเลยเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะ เพื่อนๆไก่โอ๊กว่าไก่โอ๊กน่าจะไม่รอดแล้วนะ ดูทรงแล้วนะน่าจะไม่รอดน่าจะขิดนะ สองหมุนสุดท้ายของเรา สุดท้ายและท้ายสุด จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะได้มา 1,375 บาทคิดจ้าซื้อฟรีไป 3,750 นะ โอ้ย จัดไปเบ็ด200เอาไปให้สุด อุ้ยวาย เรียบร้อย โอ้ย อุ้ยแล้วยังไหลต่อเพื่อนๆ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเพื่อนๆเห็นอะไรนั่นไหมช็อตมหัศจรรย์ช็อตพลิกชีวิตมาอีกแล้วไก่โอ๊กเอ้ย โอ้ยเงินรางวัล super mega 20,300 กับอีก60 บาทเพื่อนๆโอ้ย โอ้ยช็อตมหัศจรรย์พอสิจ้ารออะไรโอ้ยเพื่อนๆ บุญหัวไก่โอ๊กจริงๆเลยนะเมื่อกี้ถอดใจไปแล้วนะโอ้ยโอเค very good พอเลิกนะจ๊ะจากทุนเติมแรกมา100 บาทนะสำหรับเกม Jurassic Kingdom ของเราในวันนี้ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 21,658 บาทโอ้ยบวกมา 20,000 กว่านะเพื่อนๆถือว่าโอ้โห เจอช็อตมหัศจรรย์เข้าไปนะช็อกเลยนะไก่โอ๊กสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยอย่าลืมนะเพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วอย่าลืมไปกดเข้ากลุ่มอัปเดตเกมแตกกันด้วยนะจ๊ะตอนเข้ากลุ่มนะอย่าลืมไปตอบคำถามแอดมินนะว่ามาจากช่องของไก่โอ๊กถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะ โอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ไก่โอ๊กขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ